ลงให้แม่ใส่เสื้อยังไงนั่งตรงไหนนั่งลงนั่งตรงนี้อย่านั่งลงดีๆนั่งลงดีๆ ใส่เสื้อ ยกแขน เก่งมาก ปึ๊บข้างนี้ ยกแขน ปึ๊บข้างนี้ ยก นะเก่งเดี๋ยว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  พับแขนหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพับแขนหน่อยพับแขนหน่อย พับแขนหน่อยมันยาว เสร็จแล้วไปแล้วเก่งมากเก่งมาก ไป แหม แหม แสลนมาหน้านี่เลย แสลนมาหน้านี่เลยเหรอ นั่งลงนั่งลงนั่งลง อ่ะ สวัสดีค่ะ รอค่ะรอนะคะหยิบขนมแป๊บหนึ่งค่ะนั่งลงรอ รอก่อน รอ เข้าใจ รอ เศษมันจะหล่น เดี๋ยว รอ รอก่อน โทรศัพท์ไม่โฟกัสรอก่อน รอ รอรอโอเคอ่ะไปเข้าที่ เข้าที่ได้ นะ เสร็จยังเสร็จยัง ฮะเขาเสร็จยังเสร็จแล้วเหรอเขาเสร็จแล้วเหรอ ได้ยินเสียงเขาสะบัดผ้าเช็ดตัวแล้วเหรอ ขนาดนั้นเลยเหรอ เขาเสร็จแล้วเหรอยังหรอก ฮะ มารอกับแม่มา มารอกับแม่ก่อน หูมันโคตรดีเลยอ่ะ ฮะ หูโคตรดียินเสียงสะบัดผ้าเช็ดตัวนี่คือแบบ อ้าวซวยเลยเขาเข้าห้องน้ำอีก ซวยเลยอ่ะ ทำไงอ่ะ เออ ซวยเลย ให้ เหวอเลยมาให้ป้าใส่เสื้อก่อนลูกมาทางนี้ มาทางนี้นะมาทางนี้นะ ป้าใส่เสื้อก่อนพาเพลินมาเล่นลองนี้ คำรามคำราม <laughs> โอ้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  อ่ะปล่อยให้ปลาเขาสิ
ขอ ไปที่
<laughs> อะไรอะไรอะไร
จะไม่กินใช่ไหมไม่กินใช่ไหม กินไหม กินไหมนั่งลงรอ นั่งลงรอ
ไม่เดินยังไม่ครบ2 กิโลหรือไงถึงจะเดินต่อเหรอ
หืม รอนั่งรอ จะกินทุกคืนเลยหรือไงเนี่ยฮะ
โอ้มันเป็นตั้งแต่เด็กแล้วมันแก้ไขไม่ได้แล้ว
ฮะ แก้ได้ รอ
แก้ไม่ได้จากที่เรานี่แหละเพราะสงสารลูก มันจะหงอยหงอย พอแล้ว
ข้าวก็กินขนมก็กิน
นี่แล้วพรุ่งนี้กินไข่ต้มไหมต้มไว้ให้แล้ว
รอ รอก่อนนะ เอาสวัสดีก่อนได้ทีเดียวเลย พอ รอก่อน
รอปลากินก่อน
รอป้ากินก่อน
เออไปไปไประวังมันหกเศษเดี๋ยวมดมา
หมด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 
อ่ะ
หมดหมด หมดแล้ว หมดเลย หมดแล้ว
ไม่ทำแล้ว อ่ะ
เร็ว
จุ๊บปลาหรือเปล่า
ดูก่อน
อ่ะ ไม่ทำแล้วอ่ะ อ่ะไม่ทำก็ไปนอน
ไม่ทำไม่เอาเลยไปเลย
ไปเลย
ไปเลย
<laughs>
ไม่เอาไปเลย
นี่แน่ นี่แน่ผลักเขา อุ้มได้เหรออุ้ยยังอุ้มได้อยู่เหรอคะ ฮะ เออยังอุ้มได้อยู่อีกเหรอเออ
ปากเหรอ กินในปากเหรอ
อ่ะไปไปพอแล้ว <laughs>
พอพอพอ